เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องช็อกบอลกับเกมเกสกันนะครับผมวันนี้จะมาสุ่มกาชาเทพการันตีกันเองนะครับต้องบอกว่าผมจะเลิกเป็นสายฟรีนะขี้เกียจแล้วไม่รอแล้วนะครับผมเติมแล้วนะครับ VIP4 นะครับผมตอนนี้เพชรอยู่ 23,000นะครับผมก็จะสุ่มกาชาวันนี้มี DNC มานะครับคิดว่าน่าจะได้ทำทีม Fairy แหละผมอยากทำทีม Fairy มากกว่าเนาะนะครับรอมันวนมาเรื่อยแล้วกันผมจะเอา DNC ก่อนนี่แหละเดี๋ยวรอทาปูฟินี่รอเซนัสยาวๆแล้วกันเนาะทาปูฟินี่จะมาอีกไม่นานนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอาจจะเก็บเพชรไม่ทันไม่แน่ใจเหมือนกันรอดูหน้างานจบนะครับผมเทพการันตี1ตัวแน่นอนไป ไม่รอแล้ว มา เกลือ เฮ้ยเมื่อกี้สะดุด โอ้โหไม่มีอะไรเลย 9,700 รอบที่3ไม่มีอะไรเลยเราจะส่งเข้าแล็ปท็อปก่อนแล้วกันตัวที่ได้มา เข้าไปแยกกันว่าตัวไหนมีหรือไม่มี3รอบแล้วโอเคจริงๆไม่อยากจะสุ่มวันนี้นะของที่ได้คือมันไม่คุ้มเลยดูดิ ไม่คุ้มเลย แต่ไม่เป็นไรอยากได้เดนซี่ ไป เรียบร้อยรอบที่5 3เฉย ต่อไปเทพการันตีนะ ก็ ไม่คาดหวังเพราะไม่คิดว่าจะหวังว่ามันจะได้ตัวที่อยากได้อยู่แล้ว ใช่ปะ เดี๋ยวนะ รอบที่เท่าไหร่นะ <laughs> รอบที่5แล้วต่อไปรอบที่6ไป รอบที่6ตัวอะไรไม่หลับตาด้วย นั่นไงเห็นไหมมันต้องมา มันต้องมา อีเนี่ยมันต้องมา เต็มอีกแล้ว มันต้องมาทุกไอดีอ่ะอีเนี่ยไม่ก็ ชื่ออะไรวะ เคซิเลียมันต้องมา ไม่มาไม่ได้หรอกมันจะตาย โอเค ผมให้หมดนะครับเพชร ถึงจะเสียดาย กิจกรรมใช้เพชรก็เถอะ แต่ไม่เป็นไร ได้โปเกมอนใหม่รัวๆ ไปเลยเอาให้หมด หมดยังโอเคเพชรหมดแล้ว ขาดอีกรอบเดียวนะก็จะได้แลกได้เลยแต่ว่า เศษชิปที่มีอยู่ก็น่าจะพอ โอเค จัดไปเทพการตีเน่ามาก ขาดอีกประมาณ ไม่กี่สิบอ่ะ เราจะย่อยแล้วกัน ย่อยกิติน่า ย่อยตัวนี้ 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 อ่ะ เรียบร้อยได้ละ นิสัยเป็นยึดติด ทำ damage special attack ตอนนี้มีรีนิสัยไหม มีว่ะ แต่ว่า ใช้101เนาะเอ้ย มี17อันเลยเหรอ เอามาจากไหนวะเนี่ย งั้นเรียกเลยแล้วกัน เรียกเลยแล้วกัน มี17อันเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ไป เรียกเลย เรียบร้อย ก็ รีนิสัย ดูซิว่าเราจะได้อะไร ขอเป็นโบราณได้ไหม เอาแรงไปเลย จริงใจ โบราณได้ไหม โหทำไมมันได้แต่ล่างๆวะ โบราณอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ โบราณอยู่นี่ อยู่แถวนี้ เฮ้ยทำไมมันได้แต่แถวล่างวะ ฮัลโหล อุ้ยขึ้นไปหน่อยเดียวก็ ขึ้นไป ค่อยๆลงมาเฉย เอาบวก speed ลบ attack ก็ได้ เสือกลบ speed บวก defense เนี่ยไม่เอา ไม่ต้องถึกอะไรขนาดนั้น เอา damage โอ้จริงใจอีกแล้ว เฮ้ยเหลือเดียวแม่งแม่งคนแล้วเราไปไหนเอาเราเร็วโอ้โหฟาดอะไรไปไหนเราระวังจะเอาเรื่องนี้แล้วยังไง โอ้โหหน่อยเดียวอ่ะกูรีให้หมดเลย ช่างแม่งมัน โอเคไม่เป็นไร ลบ attack บวก special defense ได้อยู่ เอานี้แหละ แล้วก็ พอกันที พอกันที ลิซาดอน พอกันที อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ หินไทโอน อ่ะ อันนี้วะเนี่ย อันนี้คือพื้นฐานเนาะโอเค200ไป เสียดายเพชรที่ใช้วันนี้ว่ะเอาจริงๆ ไม่คุ้มเลย เพชรที่ใช้วันนี้ โคตรเซ็ง เดี๋ยวค่อยปั้นมาใหม่แล้วกันตัวนี้ เอาไปไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องใช้ในการลงด่าน เหมือนกัน อัพให้แม่งก่อน โอเค ไว้แค่นี้ก่อน เดียนซี่ ลิงก์กับปลาดาว บวกอะไร อ๋อ โอเค เลเวล ได้ มีเยอะ เอ้า หมด มีเยอะกำลังบอกว่ามีเยอะ แต่หมด ต่อไปก็ทับปุเล่กับไอตัวนี้ ไม่เป็นไร เอามิวก่อน มิวก็เลเวลเหรอ โอ้โห แล้วเมื่อกี้เลเวลเพิ่งให้ลิซดอนไป ไม่เป็นไร แล้วก็ รีคุณสมบัติ เอ้ย ได้สีม่วงเลย เรามีน้อยด้วย เอาไว้ก่อนแล้วกัน แจม อัพไปเลย ดิสกิล ใส่ไปเลยกัน เดี๋ยวค่อยไปหาเวลสูงๆใส่ ติดอันไหนก็ติด ใส่ไปหมด แม่งติดอยู่ช่องบน4ช่องเวง อันนี้ของวิทีนี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่อะไรดีวะ เอาไปนี้ก่อนแล้วกัน ใส่ไปก่อน แล้วก็บวก19ใช่ไหมตอนนี้ ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้ว อีก120 เมตรใกล้แล้ว แล้วก็ประดับนี่ เติมมาแล้วไม่ได้มาหนึ่ง ใส่ไปก่อน โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็เติมเรียบร้อยแล้ว ไม่เล่นสายฟรีและขี้เกียจ บ๊ายบาย